สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สามสิบสี่ นะครับผม พบกับผมเช่นเคยที่ช่อง Thorn พระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับผม ผมก็ได้พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตามา แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี เช่นเคยนะครับ วันนี้ได้มาหนึ่งองค์นะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตา นะครับผม ถ้าหากลูกค้า เอฟ ซี ท่านใดชอบนะครับ สนใจ สามารถโทรมาต่อรองราคาสอบถามราคาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่เลยนะครับ รูปหล่อองค์นี้นะครับเป็น รูปหล่อพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ องค์ล่ำๆนะครับ ไม่ได้ไม่ผอมนะครับ วันนะนะครับวันนะก็จะเป็นเหลืองอมเขียวนะครับ มีคราบความเก่า มีคราบตะกันนะครับ จมูก โด่งๆสวยงามครับองค์นี้นะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาดูให้ใกล้ๆเนาะ เอฟ ซี ดูเลยนะครับ นี่ครับ เส้นสายนะครับ เส้นจีวร ตาปากนะครับ จมูก ใบหูนะครับ สวยงามครับตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่เลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ ก่อนอื่นเราก็ ส่องที่ใบหน้าก่อนนะครับ ใบหน้านะครับ ตาจมูกนะครับ เม็ดขี้ตานะครับ ที่เขาเรียกว่า พิมพ์ขี้ตาก็คือเม็ดนี้ครับ ปากนะครับ ปากตรงนี้นะครับ มี เม็ดสะเก็ดไฟนะครับ ที่เกิดจากการหล่อนะครับ ตรงนี้นะครับ ติดอยู่ตรงมุมปากเลยนะด้านบนนะครับ เดี๋ยวไล่ลงมานะครับ ซอกคอลึกนะครับ องค์องค์นี้นี่มีความเก่ามากนะครับ เอฟ ซี นะครับ เก่า นี่ครับ ผิวแห้งๆนะครับ นี่เลยครับ เส้นจีวรไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ตรงหัวเข่าตรงหน้าแข้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจีวรฝั่งนี้นะครับนะครับ ยังติดสวยงามนะครับ ยังติดสวยงาม เป็นธรรมชาตินะครับ ภาพเป็นธรรมชาติ ดูให้ชอบนะครับ เอฟ ซี ดูให้ชอบนะครับ แล้วค่อยโทรมาหรือแอดไลน์มาก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ เอฟ ซี ดูมุมนี้นะครับนี่ครับ พระเขานี่จะเป็นเนื้อแบบตามมุ้งเลยนะครับนะครับ นะครับโลหะเก่าๆนะครับแบบนี้นะครับ อ่าเลยนี่ครับตรงฐานนี่ก็จะเป็นสนิม ซา แดงอมดำอมน้ำตาลนะครับนะครับตรง ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับ เอฟ ซี ครับ อ่านี่เลยนะครับความเก่า พระท่านก็จะมีตะเข็บข้างนะครับ นี่ครับ อ่าจะมีร่องรอยตะเข็บข้างนะครับนี่ครับ พระท่านก็จะมีร่องรอยตะเข็บข้างนะครับ อีกด้านหนึงนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะมีร่องรอยตะเข็บข้างเช่นกันนะครับนะครับ อ่านี่เลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ นี่เลยนะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มีความเก่าเช่นกันนะครับ เอฟ ซี ท่านใดได้ไปถือว่าคุ้มนะครับ องค์นี้นะครับเปิดไว้ที่ สี่พัน บาทนะครับเปิดไว้ที่ สี่พัน บาทนะครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบก็โทรมาต่อรองราคาสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ อ่าผิวตรงนี้นะครับ ผิวตรงนี้ที่ เอฟ ซี เห็นเนี่ยคือ ผิวเขาเรียกเม็ดสะเก็ดไฟนะครับ ที่เกิดจากการหล่อนะครับนี่คือแบบธรรมชาติเลยนะครับสไตล์พระหล่อเลยนะครับ อ่าสไตล์พระหล่อเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใต้ฐานกันนะครับ อ่านี่ใต้ฐานนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็น เป็นหลุมเป็นมะละผิวมะละนะครับก็จะมีร่องรอย การตกแต่งตะไบนะครับในส่วนที่เนื้อเกินออกมาเยอะนะครับ นี่ครับตะไบก็เบอร์เบอร์ตะไบก็เก่านะครับ อ่านี่เลยนะครับ เอฟ ซี ครับอืม อ่าดูให้ชอบครับดูให้ชอบดูให้ชอบแล้วก็ทักกันมานะครับ ดูให้ชอบแล้วก็ทักทายกันได้นะครับทักมานะครับผม สวยๆแบบนี้นะครับเปิดที่ สี่พัน บาทนะครับเปิดที่ สี่พัน บาท อ่า เอฟ ซี ท่านใด ชอบหรือสนใจก็ ทักมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม อ่านี่เลยนะครับ เอฟ ซี นะครับอ่าดูเลยนะครับ ชอบก็ พูดคุยต่อรองราคาได้ครับ พระมีความเก่านะครับ เอฟ ซี นะครับอ่าพระเก่าเลยนะครับผิวโลหะเก่าเลยนะครับ พิมพ์สวยนะครับ องค์ล่ำๆนะครับ ไม่ผอมไม่แห้งนะครับองค์นี้ อ่านี่เลยนะครับนี่ตาจมูกปากนะครับติดสวยงามนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับนี่ครับ ดูเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับอ่า ก็เหมือน เอฟ ซี หรือลูกค้าได้ส่องเองเลยนะครับลงกล้องให้ดู นี่ตรงนี้นะครับตรงนี้ อ่าตรงนี้นะครับจะเป็น ผิวตามุ้งเลยนะครับ นะครับจะเป็นตามุ้งเลยนะครับตรงนี้นะครับ เกิดจากโลหะเก่านะครับนะครับ นี่สนิมดูสนิมนะครับความเก่าตรงฐานนะครับ นี่ครับ นี่เลยโอ้โหเก่าจริงนะครับเก่าจริงตรงนี้นะครับ ราคานี้ราคาแบ่งปันนะครับเปิดไว้ที่ สี่พัน บาทนะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ เอฟ ซี ครับอ่าสนใจก็โทรมาเลยนะครับโทรมาเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจ แล้วก็ โทรมานะครับสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม นี่ครับนี่ครับ เอฟ ซี ครับ อ่า สวยงามครับพระเก่านะครับผม องค์ล่ำๆนะครับไม่ผอมไม่แห้งครับนี่ครับ อ่าดูเลยนะครับนี่ใต้ฐานนะครับ นี่ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนดูคลิปใหม่ๆจากช่อง ทรพระเครื่องนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ